นี่ซื้อนี่ตัวนี้ซื้อมาใหม่ ยาบอกว่า ราคาเพิ่นบ่ทันหารบอกเขาปิดบังอยู่ อยากโหนี่งาม แล้วซื้อมาใหม่ค่ะ งามมาก นี่อาหารงัวเด้อค่ะ นี่ค่ะ หูกันเองว่าซื้อเท่าใดแต่ใน YouTube เขาปิดบัง บ่หาร ให้ออกอากาศเนาะค่ะ ซื้อ ซื้อมาใหม่มื้อนี้โอ้ยสวยงามสมาชิก สมาชิกใหม่ นี่แม่ลูก แม่ลูกค่ะกินหญ้าดีดี บ่ติหญ้านะคะ งัวปูงัวหญ้า นะ นี่ค่ะ เบิ่งดูค่ะพี่น้องจ๋า ว่าท่านเปิดเผยราคาเด้อค่ะ ช่วงนี้ตลาดเปิดไหมเขาท่านให้เปิดเผยราคาเนาะค่ะ ตัวนี้แม่ม่านเนาะ น่ะ งามสวยงาม
มันจักเดือน
มันจักเดือนละตัวนี้ มันจักเดือนแม่
จักเดือน
หกเดือน
หกเดือนมันหกเดือน
โอ้มันหกเดือนคือ เป็นตาหนาออกเนาะไก่ละตัว
อะไรเดือนสิบเลยบอ
งัวทั้งหมดนั้นม่านแปดเดือนได้เนาะคือปีหนึ่ง
มันหกเดือน
อ๋อม่านม่านหกเดือนสงสัยอีโถบ่แม่นมันสิแฝดละติ
นั่นลูกมัน หกเดือน
นั่นแหละบ่แม่นมันสิเป็นแฝดละติจัง
บอบอหกเดือน
ท้องใหญ่แท้
นั่นลูกมันยาน่ะนั่นลูกมันน่ะประคำแสนคือมัน
โอ
ลูกโตแม่ม่านนั่นแต่ถ่ายเป็นงามงามด้วยน่ะ
้ โอ้ นี่นี่นี่แม่นี่ตัวนี้แม่แม่ของ
นี่แม่มัน เออแม่ของตัวนั้น
แม่ของตัวนี้เด้อค่ะนี่
เดือน
อืม
แม่มันกำลังม่าน ได้หกเดือน
อืม แม่ม่านหกเดือนลูกลูกซ่าลูกชายเนาะลูกตัวผู้เนาะ
ลูกมันได้เจ็ดเดือน ลูกมันได้เจ็ดเดือน
ลูกมันได้เจ็ดเดือนแม่ม่านหกเดือนบ่ อืมมันม่านเร็วแท้
ม่านเร็วมันขึ้นเร็ว
แสดงว่ามันม่านเร็วได้นี่
มันขึ้นเร็ว
อืม โอ้คุ้มได้นี่ขนาด คุ้มคุ้ม บรรยากาศงัว งัวของงัวปูกับหญ้าเนาะ ปูหญ้า เนี่ยค่ะ บรรยากาศของงัวปูหญ้านี่บรรยากาศดีเนาะงัวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ ฟังพูนถัดไปคือของงัว ยายอบเชยเองฟังฟัง ทัดทัดเงื่อนหลังนั้นเนาะเป็นงัวยายอบเชยอยู่ไกลๆกัน นี่ก็ฟังทาง ฟังทาง มีแต่งัวงามๆอยากให้ ชมเบิง
ขอบคุณขอบคุณได้คุณเลย
อืม อยู่อีสานเนาะบ่มีเวียกก็เลี้ยงงัวเล่นนำเรือนนำซาน ไปหาเกี่ยวหญ้าไปหาตัดหญ้าแล้วก็มานั่งเฝ้างัวเล่น แก้เครียดค่ะแก้เครียด น่า ย่านตัวนี้สิเป็นแฝดอยู่ท้องใหญ่แฮง งัวออกลูกแฝดก็มีเด้อค่ะ เยอะแยะเลยเห็นมาหลายตัวแล้ว เจ็ดเดือนท้องใหญ่ขนาดนี้ย่านเป็นแฝดนี่ คัน มือใดเพิ่นสิออกลูกก็สิพยายามจ้องค่ะทำคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะ คันเป็นแฝดก็สิได้คลิปดีอยู่ เนาะค่ะ เขาชื่อว่าคำแสนลูกเขาน่ะ คำแสนชื่อเพราะ คำแสนแม่มันชื่อหยังแม่
ซื้อหยังแม่มันซื้อหยังสะตูน
ซื้อไหม
ชื่อใหม่ชื่อใหม่อู้ชื่อ
ซื้ออีไม้แม่มันซื้อไม้ ลูกซื้อคำ
ตัวนี้ซื้อ
ม่วน
แสน
เม่
ซื้อแม่
อืม ตัวนี้อีน้ำซับ
แม่แม่แม่เพิ่น
อีน้ำสับกับอีแม่
ลูกมันซื้ออีน้ำซับ
แม่มันซื้อแม่
แม่แม่เพิ่นชื่อเม่เนี่ยเนี่ยชื่อเม
แม่ บ่แม่ซื้อไม้
่ โอ้แม่
โอ้มีสับ
แม่บักคำแสนซื้อไม้
แม่แม่มาคำแสนชื่อใหม่
ซื้อไม้ ตัวนี้
ส่วนนี้ตัวนี้สองพี่น้องนี่ชื่อ
แม่อีมีสับซื้อแม่ อีมีสับ
ชื่อเม่ชื่อเม่อุ้ยน่าฮักส่วนตัวนี้ชื่อว่า
อีแม่ มีสับ
น้ำซับ
เออ
นี่ค่ะ ใส่ชื่องัวชื่อควายนี่ใส่ชื่อให้มันเป็นมงคลเนาะค่ะมันสิได้ค้ำได้คูณเนาะพี่น้องจ๋า
แม่มันซื้อแม่ แม่มันซื้อแม่ ตัวขอขาวจังซื้อ
ค้ำคูณ อืม
ม่องกับผูก
สมัยตะกี้ก็ขายได้ราคาเนาะ ตัวละเจ็ดแปดหมื่นพุ่นแหละใน ช่วงโรคระบาดเขามาให้เปิดเผยราคาเด้อค่ะอย่าเพิ่งเด้อ ยังบ่ทันหูคือกันแต่ปู่เราซื้อมาใหม่ช่วงนี้ก็อาจจะได้ราคาดีเราจังหารซื้อมาเนาะ นะ ราคาพอดีๆบ่ทันแพงเนาะ มาใหม่ ซื้อมาใหม่ล่าสุดซื้อหยัง
จักบ่ฮู้ จะซื้อหยังล่ะไม่ล่ะซื้อสถาน ซื้อหยังก็ซื้อไปมึงก็
อืม
ซื้อ
อ๋อท่านมีซื้อเนาะค่ะอ๋อท่านมีซื้อ งาม สวยงาม ผู้ใดอยากเลียนแบบก็เลียนเด้อบ่บ่ บ่หวงอาชีพดอกค่ะ บ่หวงอาชีพ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์
เฮ้ยเสื้อบ่จังได๋
กดแชร์ กดกระดิ่งให้ยายอบเชยแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ